คุณลุงคาวบอยเขากำลังโชว์การแสดงควงปืนนะคะ ทุกคน นี่นะคะปืนที่คุณลุงถือน่าจะเป็นปืนจริงหรือเปล่าเด็กๆ แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ทุกคนว่าปืนจะลั่นหรือเปล่าด้านหน้า คอยดูนะหู เชือกจะโดนหน้าอีคิวกับป๊าป๊าไหมอะเด็กๆ เอา ไปป๊าป๊าเข้าไปแล้วทุกคน นี่นะคะ ทุกคน <laughs> เขาจะให้เราขี่ม้านะคะ ทุกคน น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ อันนาเตรียมตัวเตรียมตัวพี่เขามารับแล้ว ไปค่ะ อันดานั่งดีๆค่ะเกาะไว้นะคะเด็กๆนี่นะคะ เราขึ้นหลังม้าแล้วเราก็จับตรงที่ที่เขามีให้จับนะคะ
Kids AnnaAnda เที่ยวเมืองคาวบอยกัน
ทุกคนวันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะคะ วันนี้เราจะพาเด็กๆมาดูโชว์คาวบอยกันค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราเป็นทัวร์ private นะคะ มีแค่เรา5คนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้คุณลุงคาวบอยเขากำลังโชว์การแสดงควงปืนนะคะ ทุกคน นี่นะคะปืนที่คุณลุงถือน่าจะเป็นปืนจริงหรือเปล่าเด็กๆ แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ทุกคนว่าปืนจะลั่นหรือเปล่าด้านหน้าลุงยิงมาแล้ว ปืนปลอมนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ค่ะ จบไปแล้วนะคะ เด็กๆตบมือให้คุณลุงด้วยค่ะ มาดูต่อนะคะ ว่าจะเป็นการแสดงอะไรนะคะ ทุกคน นี่มาม่าเห็นไกลๆเขาเหมือนมีเชือกด้วยเด็กๆ เอ๊ะเชือกอะไรนะ
แสดงคาวบอ ย
อุ้ยเชือกใหญ่มากเลย เขาจะแสดงอะไรคะฮูลาฮูปเหรอคะ ไม่ใช่นะคะ มันคือการแสดงควงเชือกนะคะ ทุกคนหรือว่าการควงบ่วงบาทของคาวบอยนะคะ ทุกคน การแสดงอันนี้ก็คือสมัยก่อนนะคะเขาก็จะใช้เชือกอย่างเงี้ยแหละค่ะควงเพื่อจะล้อมให้วัวนะคะ ที่ดื้อๆไม่ยอมกลับคอกอะไรเงี้ยค่ะกลับคอกนะคะ นี่นะคะ น้องผู้หญิงเก่งมากเลยค่ะ ทุกคนอันดานาดูสิคะ เอาป๊าป๊า อันดานานี่คุณลุงเขามาชวนให้เราไปเข้า ไอตัวบ่วงบากไปไหมคะ
ไม่ไป
อันนี้ป๊าป๊าจะไปนะคะ ทุกคน อีคิวไปกับป๊าป๊าค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวคุณลุงเขาจะควงบ่วงบากนะคะ แล้วก็ให้เราอ่ะ เข้าไปในเชือกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อุ้ยมีให้อีคิวถือปืนด้วยนะคะ ทุกคน น่ารักมากๆเลยนะคะ ปืนอันนี้เป็นปืนปลอมนะคะ ทุกคนไม่ใช่ปืนจริงนะคะ นี่อันดานาคอยดูนะ นี่เขาจะควงแล้วนะเดี๋ยวคอยดูนะหู เชือกจะโดนหน้าอีคิวกับป๊าป๊าไหมอะเด็กๆ เอา ไปป๊าป๊าเข้าไปแล้วทุกคน นี่นะคะทุกคน <laughs> ป๊าป๊าเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเชือกโดนหน้ามากเลยอะทุกคน นะคะป๊าป๊าก็แอบเก่งนะคะทุกคน อีคิวบอกผมจะโดนเชือกไหมนะ นี่นะคะ ต้องอาศัยฝีมือนะคะ ทุกคนอยู่ๆเด็กๆจะไปเล่นแบบนี้ไม่ได้นะคะ ห้ามลอกเลียนแบบนะอนาดาดูไว้นะคะ ลูก นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาจะให้เราทำอะไรต่อไปนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณคุณลุงด้วยค่ะ นานาไปไหม
ไปสิไป
ไป อันดาไปมั่ง ไปกับป๊าได้ไหม ไปอันดาไปค่ะ อันดาเห็นอีคิวทำแล้วไม่กลัวนะคะ อยากลองมากนะคะ ทุกคนตอนนี้ กล้าเข้าไหมคะลุ้นกันค่ะทุกคน ไปค่ะ เข้าได้แล้วค่ะทุกคน นี่นะคะอันดาเข้าไปแล้วทุกคน นี่นะคะ ยืนได้นะคะ มีแอบเล็งปืนมาทางนี้ด้วยนะคะอันนาหลบแล้วหลบ ป๊าป๊ายิงเราแล้วอันนาหลบแล้ว นี่นะคะโพสท่านิดนึงนะคะ ทุกคน คุณลุงรู้งานมากนะคะ โพสรอเลยนะคะ ทุกคน <laughs> เรียบร้อยนะคะอันนาไปไหมคะ อันนาไม่ไปไม่ไปก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะ ต่อไปเป็นการแสดง การฟาดแส้ให้มีเสียงดังๆนะคะอันนาดาเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยฟาแซ่
เนี่ยฟาดแส้ใช่เนี่ยเสียงดังๆอย่างนี้เลย
แซ่คืออะไร
นี่ค่ะที่มือที่เขาถืออยู่เห็นไหมคะ
เห็น
อันนี้เขาเรียกว่าแส้นะคะ เด็กๆนี่นอกจากแส้นะคะ ที่จะฟาดให้เสียงดังๆแล้วอะ
ใช่ฟัง
แส้นะคะ มันก็ยังมีความคมด้วยนะคะเด็กๆนะเดี๋ยวคุณลุงก็จะทำอะไรรู้ไหม
ฟัง
ฟาดดอกไม้ โดนไหมดานาว่าโดนไหม โดนนี่เห็นไหมทุกคนโดนไปแล้ว นี่นะคะแส้คมมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาขี่ม้าโชว์ใช่ไหมคะเด็กๆเนี่ยค่ะเขาจะขี่ม้าโชว์พร้อมกับฟาดอะไรคะเชือกนักเรียกว่าอะไรดานา
ใช่ ฟาแซ่
ใช่ฟาดแส้นะคะนี่นะคะ ทุกคนคาวบอยสมัยก่อนนะคะเขาจะทำอย่างนี้นะคะ ก็คือไล่ต้อนวัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขี่ม้าแล้วก็ใช้แส้ฟาดอย่างนี้นะคะ ให้วัวกลัววัวจะได้กลับไปที่คอกนะคะ เก่งไหมคะเขาขี่ไวมากเลยนะคะ นี่นะคะนานาเห็นไหมลูก
เห็น
ค่ะ
ไม่กลัวตกบ้างเลยเหรอ
<laughs> เขาน่าจะชำนาญแล้วค่ะลูก อันดานาอยากขี่ม้าบ้างไหมคะ อยากลองขี่ม้าไหม
อยาก
อยากใช่ไหมเดี๋ยวมาม่าลองถามเขาซิว่าอันดานาจะไปขี่บ้างได้ไหม เนี่ยค่ะทุกคนถ้าเราจะขี่ม้าเขาก็จะมีหมวกอะไรให้ด้วยนะคะอันดา
หมาคาบาย
มีหมวกคาวบอยให้นะคะ นี่เด็กเลือกม้าแล้ว นี่ค่ะอันดาตัวนี้นะคะ นี่นั่งไปแล้วนะคะอันนารอก่อนได้ไหมคะ
ได้
รอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวของอันนาอีกตัวหนึ่งนี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะให้เราขี่ม้านะคะทุกคน น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ อันนาเตรียมตัวเตรียมตัวพี่เขามารับแล้วไปค่ะ อันดานั่งดีๆค่ะเกาะไว้นะคะเด็กๆนี่นะคะเราขึ้นหลังม้าแล้วเราก็จับตรงที่ที่เขามีให้จับนะคะ ทุกคนนี่นะคะต้องระวังด้วยนะคะต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะคะอยู่ๆจะไปขี่ม้าอย่างนี้ไม่ได้นะคะอันดาอันนาถ่ายรูปหน่อยค่ะ1 2 3นี่นะคะเขาก็จะให้เราถ่ายรูปคู่กับม้าแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะหลังจากขี่ม้าเสร็จนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะจูงม้าของเรานะคะเดินรอบๆนะคะทุกคน อ๋อได้ค่ะนี่นะคะคุณลุงเขายังจะให้ถ่ายรูปเพิ่มนะคะ อันดามาทางนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ1 2 3เรียบร้อยค่ะคุณลุงขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะคุณลุงเขาก็จะจูงม้านะคะเดินรอบๆตรงนี้นะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลมากนะคะเพราะว่าเราต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะคะเด็กๆเอาอันนามาทางนี้หน่อยค่ะอันนามาม่าขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ อันนาคะโพสท่าหน่อยค่ะ1 2 3เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะทุกคนคุ้มมากๆเลยนะคะค่าขี่ม้านี่ก็ราคาแค่50 บาทเองนะคะทุกคน ได้ขี่ม้าแล้วก็เดี๋ยวจะได้ให้อาหารม้าด้วยนะคะทุกคน นะคะคุณลุงบอกว่าให้มาถ่ายรูปนะคะคุณแม่บอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะพอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารม้ากันดีกว่าเด็กๆไปค่ะ นะคะต่อไปนะคะคุณลุงเขาก็จะเอาอะไรมาให้เราอ่ะนานา
อาหารหมา
อาหารม้า นี่มีชมพู่นะคะ EQ จะเอาไปกินแล้วทุกคน EQ กินไม่ได้ค่ะ <laughs> EQ จะแย่งชมพู่ม้ากินแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะอันดานาเลือกให้อาหารม้าได้นะคะคุณลุงเขาบอกว่าเราเป็น ชุดสุดท้ายนะคะเขาก็เลยเอาอาหารมาให้เราให้ม้าให้หมดเลยนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะลูกม้ากำลังมานะคะ นี่นะคะ เอาดานาให้เลยค่ะ เรียกม้าเรียกม้ามากินตรงนี้ นี่กินตรงอันดานี่เลย โอ้ยม้าใกล้ชิดมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะอันดานาผัดกันให้ค่ะ นี่นะคะแบ่งกันคนละตัวเลยค่ะลูก คิวก็จะให้ผลไม้นะคะส่วนอันดาอานาก็จะให้เป็นหญ้านะคะ
ทำไมไม่กินของหนูเลยอ่ะ
กินค่ะนี่นะคะดูค่อยๆป้อนเลยค่ะลูกม้ากินไม่ทันนะคะทุกคน
มีสองตัว
ใช่ม้ามีหลายตัวเลย
กิน ถ้าจะงับทั้งหมดก็กินไม่หมดหรอก
ใช่ค่ะ ระหว่างที่อันนาอันดาให้อาหารม้านะคะป๊าป๊าก็พาอีคิวมาเล่นกับม้านะคะทุกคน นี่นะคะ เราสามารถให้อาหารม้าแล้วก็เล่นกับเขาได้นะคะ จับได้นะคะ ม้าที่นี่น่ารักมากนะคะ ไม่ดุเลยค่ะทุกคน ตอนแรกหมาม้าคิดว่าม้าจะต้องดุๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ปรากฏว่าเขาไม่ดุเลยนี่นะคะ เป็นมิตรมากนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็น่ารักมากนะคะทุกคน อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ลองมาเที่ยวดูนะคะ ที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวมาม่าขอตัวพาเด็กๆไปนั่งรถชมวิวก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆแบบนี้มาอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ